นี่นะครับ พายุมาเมื่อวานนี้นะครับ ยกไปหมดโครงเลยนะครับ ที่ บ้านสองห้องครับตำบลสองห้อง อำเภอฟักท่านะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ยกไปหมดถังครับเอ้ย <laughs> ยกไปหมดถังกันผมลงหมดหลัง นี่ครับ มาจากทางนู้นครับ ตรงนู้นทางโค้งนี่มันจะโล่งครับ ลมมันจะเข้ามาตรงนั้น พัดมานี่ครับ พัดมาหลังคาไปตกกลางทางนู่นนะครับ <laughs> อาทิตย์ก่อนกันนี้ตุ๊บลุงเฮนนะ ยกไปเบิดเลย เบิดลั่งเลย มันนี่ ยกข้ามไปของหมู่ปะอุดนะ ยกไปสูงนี่แล้วมันนี่มันไปติดนี่ต้นยางเอา มันก็เลยตกลงว่าต้นยางมันสูงเอา ตกลงค้างของหมู่นะ เปิงไปยกซะนี้เลย แต่ไปซองนะเอาขี้งว่าขี้ควายมุ่นเขา ใน ตูบแกเบิ้ลเนาะ นี่นะครับมุงใหม่ครับ มุงใหม่ทั้งหลังครับ มาเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาเมื่อวานเนี่ยมาจากทางนี้เลยเนี่ย ลมพัดมา ดูเรียงดูเหล่า
ไปส่งบ้านให้นะครับบี
บ้านป้าเหมียว
บ้านป้าเหมียว น้องเหมียว
ทางดินแดง เฮ้ยรถยังว่าหุ่ม
เนี่ยครับ
โอ้ย ไม่เคยเห็นรถอย่างนี้เลย เอารถเมล์รุ่นใหม่
นี่ครับ ที่พ่อทำให้ฉันนะครับพอรถยนต์นะครับ
เอาคนน่ะทันน่ะรถยนต์ออกจะนิ่ม